บทที่ เจ็ดสิบแปด หากทั้งคู่มีความสัมพันธ์ต่อกันจริงๆ ต่อให้ต้องอับอายขายหน้า เมียเฉินซันก็ต้องพยายามตักตวงผลประโยชน์จากเซียนเทียนต้านให้ได้ เมื่อเป็นเช่นนี้ นางเองก็เต็มใจที่จะใจกว้าง เสี่ยวซึงฮวาดึงมือเมียเฉินซันให้นั่งลง ล้วนเป็นเรื่องที่ผ่านไปแล้ว ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไร อาซอเฉินซันอย่าได้คิดมากไปเลย ตอนนี้ข้าเองก็ไม่ได้คิดอะไรแล้ว จากนั้นก็สั่งให้มามาที่อยู่ด้านข้าง ไปหยิบแหวนหินลี่ทรงมาจริงๆแล้วนี่เป็นสิ่งที่สาวๆตระกูลใหญ่ในเมืองหลวง มักจะมอบให้กันเป็นของขวัญ ไม่ใช่ของที่มีค่าอะไร แต่เมื่ออยู่ที่บ้านนอก มันย่อมเป็นของมีค่า เก็บไว้คนละวง รับไปแล้วก็ทำใจให้สบาย อย่าใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆอีก คำพูดของเซียวซึงฮวาทำให้ดวงตาของทุกคู่เปล่งประกาย สตรีทั้งหลายต่างพูดว่าเกรงใจ แต่สุดท้ายก็รับไปสมกันคนละวง เมียเฉินซานรับมาแล้ว ก็ก้มหน้านิ่งอยู่ตรงมุมห้องไม่พูดอะไรอีก ข้าน่ะ คิดว่าชีวิตนี้ทำอะไรก็ไม่ละอายใจเท่านั้นก็พอ บางครั้งมีคนพูดนั่นพูดนี่ ล่ำลือกันไปต่างๆนานา แต่ข้าก็ไม่เคยสนใจ ที่น่าขันที่สุดก็คือ มีคนพูดว่าเพ่ยเหิงของข้าไม่ใช่ลูกในไส้ของเทียนต้าน นี่ก็ยิ่งน่าขันเข้าไปใหญ่ ธัญญาโลได้ยินเช่นนี้ก็รีบพูดว่า คนปากมากที่ไหนกล้าพูด หากข้าได้ยินต้องตบหน้ามันแน่ๆ เพ่ยเหิงเป็นลูกที่เทียนต้านทิ้งเอาไว้ ก่อนจะจากไปชัดๆตอนนั้นแม่ของเทียนต้านยังอยู่ รู้แก่ใจดี ก็ใช่นะสิ ละครฉากที่เมืองเฉียวเอ๋อกับซิวเหมย ช่วยกันแดกดันเมียเฉินซันเมื่อครู่ ทำให้อาซอโอฮาวา ถึงกับตาค้าง พอนึกได้ว่ามีคนได้ยินตนเอง ว่าร้ายเซียวซึงฮวากับเพ่ยเหิงเมื่อวาน นางก็ยิ่งตกใจจนต้องรีบพูดว่า ต่อไปถ้าใครกล้าเอาเรื่องนี้มาพูดเหลวไหลอีก ข้าจะตบหน้ามัน ยังมียางอายอยู่บ้างไหม ถึงได้กล้าพูดจาสกปรกแบบนี้ดูหน้าตาเพ่ยเหิงสิ เหมือนเทียนต้านจะตาย ไม่ไม่ไม่ เหมือนแม่ของเทียนต้านสมัยสาวๆจะตาย ใช่ แค่ดูก็รู้ว่าเป็นลูกสาวแท้ๆของเทียนต้าน อาสะใภ้ชูโถได้ยินเช่นนี้ ก็อดหัวเราะออกมาไม่ได้ โอฮาวา ทำไมข้าถึงรู้สึกว่าเมื่อวานเจ้าเป็นคนพูดนะ อาสาวโอฮาวาเบิกตากว้าง ท่านจะมากล่าวหาข้าไม่ได้นะ ข้าไม่เคยพูดแบบนี้มาก่อนเลย ใช่ใช่ อาซอท่านนี้ไม่ใช่คนไร้ยางอายแบบนั้นหรอก เมืองเฉียวเอ๋อกล่าวอย่างตรงไปตรงมา ใช่ ฮูหินน้อยพูดถูก ข้าจะพูดจาไร้ยางอายอย่างนั้นได้อย่างไร ทุกคนได้ยินเช่นนี้ย่อมเข้าใจทันที เมื่อวานนางเคยพูดแบบนี้จริง แต่ยามนี้กลับพูดว่าไร้ยางอายได้ โดยไม่สะทกสะท้านสักนิด คนที่เหลือนึกอยากหัวเราะนัก แต่สุดท้ายก็ได้แต่อดกลั้นเอาไว้ สตรีทั้งหลายพูดคุยกันไปเรื่อยๆ จนกระทั่งฟ้าใกล้มืด ถึงได้แยกย้ายกันจากไป คนอื่นๆจากไปหมดแล้ว เหลือเพียงเมียเฉินซานที่ยังรั้งอยู่ นางก้มหน้าต่ำพลางกล่าวกับเซียวซึงฮวาว่า ซึ่งฮาวาที่ข้าพูดเป็นความจริง ตอนนั้นข้ากับเทียนต้านไม่มีอะไรกันจริงๆ อืม เจ้าบอกข้าแล้ว เรื่องที่เจ้าหนีตามกั้วอี้เอ๋อไป ข้าเป็นคนพูดเอง ข้าจะไปอธิบายให้เทียนต้านฟังเดี๋ยวนี้ ไม่ต้องหรอก ตอนนี้ข้าเชื่อใจเขา เขาเองก็เชื่อใจข้า ไม่จำเป็นที่ต้องให้คนนอกมาช่วยอธิบายหรอก นี่ เมียเฉินซันเงียบไปครู่หนึ่ง จู่ๆก็ยกมือขึ้นปิดหน้าร้องไห้ หลายปีมานี้ข้าทำผิดหลายเรื่อง แต่ข้าเองก็ลำบากไม่น้อย ทุกวันนี้เราอยู่กันแม่ม่ายลูกกำพร้าสะใภ้ก็ไม่กตัญญูเสี่ยวซึงฮัวเห็นเช่นนี้ก็ได้แต่ถอนใจจำได้ว่าสาวๆ อีกฝ่ายเป็นหญิงงามคนหนึ่งของหมู่บ้านต้าจวนจือ เวลาผ่านไปคนก็แก่ตัวลง ก็จะเลี้ยงลูกโตได้ จนได้แต่งสะใภ้ตนเองก็แก่เสียแล้ว เส้นผมบนหน้าผากของนางเปลี่ยนเป็นสีขาวไปแล้วกว่าครึ่ง ไม่เหลือเค้าความงามสมัยยังสาวอีก จริงๆ เทียนต้านก็เพิ่งมาหาพวกเราเมื่อสองปีก่อนนี้เอง หลายปีที่ผ่านมาข้าเองก็ต้องเลี้ยงดูลูกๆมาเพียงลำพัง แม่ไม้ลูกกำพร้าต้องมีชีวิตอย่างไรข้าย่อมรู้และเข้าใจความลำบากของเจ้าดี แต่ไม่ว่าอย่างไร เรื่องที่ไม่เป็นความจริงก็ไม่ควรเอามาพูดข้าไม่อยากให้คนอื่นมีอะไรกับเทียนต้าน ยิ่งไม่อยากให้ใครเอาชาติกำเนิดของลูกสาวข้ามาพูดล้อเล่น ไม่มีอีกแล้ว หากมีใครพูดอีกข้าจะอธิบายเองว่าทั้งหมดเป็นความผิดของข้า อย่างนั้นก็ดี เสี่ยวซึงหัวยิ้มก่อนจะกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงใจ ส่วนเรื่องลูกสะใภ้ในเมื่อแต่งเข้ามาแล้วย่อมต้องเห็นนางเป็นเหมือนลูกแท้ๆ ไม่นานนัก นางก็จะรู้เองว่าเจ้าดีต่อนาง แน่นอนหากนิสัยไม่ดีจริงๆ เจ้าเป็นแม่ก็ต้องอบรมสั่งสอน ให้นางรู้จักหน้าที่ของสะใภ้เสียบ้าง อืม ลูกสะใภ้ของข้าคนนี้ไม่ไหวจริงๆ ข้าคงต้องคิดทบทวนเสียแล้ว หลังจากงานสังสรรค์ครั้งนี้ผ่านพ้นไป ท่านย่าหลวงกับอาสะใภ้ชูโถล้วนเป็นคนช่างพูด ไม่นานนักคนทั้งหมู่บ้านก็ได้รู้ว่า ตอนนั้นเซียวเทียนต้านไม่เคยมีความสัมพันธ์กับใคร ส่วนเพ่ยเหิงก็เป็นลูกของเซียวเทียนต้าน ไม่มีอะไรต้องสงสัยอีก เซียวจันถิงได้ยินเข้าก็สบายใจขึ้น แต่ตอนจากไปเขาก็ยังให้เซียวซึงฮวากับลูกๆจากไปก่อน ส่วนตนเองรั้งอยู่ที่จัดงานเลี้ยง เลี้ยงคนในหมู่บ้านอีกรอบหนึ่ง ชายหนุ่มกล่าวคำสัญญาสามข้อ ต่อหน้าคนทั้งหมู่บ้าน หนึ่งคือ ตนเองจะนำเบี้ยเลี้ยงที่ได้รับมาซ่อมแซมถนนให้คนในหมู่บ้าน สอง จะสร้างโรงเรียนแห่งหนึ่งให้คนในหมู่บ้านและซื้อที่ดินผืนหนึ่ง เงินที่ได้จากการให้เช่าที่ดินผืนนั้น จะนำมาเป็นค่าจ้างของอาจารย์ และสามก็คือ หากมีคนในหมู่บ้านจะไปสอบที่เมืองหลวง สามารถมาขอความช่วยเหลือจากเขาได้ ทุกคนฟังแล้วย่อมดีใจมาก พอรู้ว่าเรื่องนี้ดีเสียยิ่งกว่าได้เงินได้ทองเสียอีก คาดไม่ถึงว่าจู่ๆเสี่ยวจันถิงกลับเอ่ยขึ้นว่า แต่ข้าก็มีเรื่องที่จะขอร้องพี่ป้าน้าอาทุกท่าน สองเรื่อง เทียนต้าน มีอะไรก็พูดมาเถิด แม่ทัพเซียวบอกมาเถิด ต่อให้ต้องบุกน้ำลุยไฟ พวกเราก็ไม่หวั่น เซียวจันถิงพยักหน้า ก่อนจะกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจัง เรื่องแรก สุสานของมารดาข้าอยู่บนภูเขา หวังว่าพี่ป้าน้าอาทุกท่านจะช่วยกันดูแล ข้าอยู่ห่างไกล สำยังมีภาระหน้าที่ติดตัว ไม่อาจทำอะไรได้โดยอิสระ พอถึงเทศกาลก็หวังว่าทุกท่านจะช่วยเติมดิน ให้สุสานมารดาข้าสักกรรม จุดธูปให้สักดอก เรื่องนี้แน่นอนอยู่แล้ว ทุกคนต่างพยักหน้ารับคำ เซียวจันถิงกล่าวต่อ ยังมีอีกเรื่องหนึ่ง ตอนนั้นข้าจากบ้านเกิดไป ทิ้งซึงฮาวาให้ดูแลแม่ชรากับลูกเล็กเพียงลำพัง ในช่วงหลายปีมานั้น ไม่รู้ว่านางต้องลำบากสักแค่ไหน ใครจะรู้ว่าตอนที่ข้ากลับมาครั้งก่อน กลับได้ยินข่าวลือที่ไม่ดีนักเกี่ยวกับนาง ซึงฮาวาปฏิบัติมารดาของข้าจนจากไป ซ้ำยังเลี้ยงดูลูกๆของข้าจนเติบใหญ่ ไม่ว่าอย่างไรข้าก็จะไม่ยอมให้คนนอกมาใส่ร้ายป้ายสีนางเช่นนี้เด็ดขาด ดังนั้น ข้าเสียเทียนต้านขอใช้ต้นไม้ต้นนี้เป็นพยาน หากมีใครกล้าลบหลู่ภรรยาของข้า แม้เพียงครึ่งประโยค มันจะต้องเหมือนต้นไม้ต้นนี้ กล่าวจบก็ยกกระบี่ในมือขึ้นฟันต้นไม้สูงขนาดสองคน เป็นสองท่อน ทุกคนตะลึงงันไปทันที หลังจากหยุดคิดครู่หนึ่งก็กลับกับหวนไปคิดถึงคำสารภาพของเมียเฉินซาน เมื่อหลายวันก่อน พวกเขาก็รู้ทันทีว่าข่าวลือในครั้งนั้นล้วนไม่เป็นความจริง เทียนต้านวางใจเถิด คำพูดให้ร้ายผู้อื่นเช่นนี้ ต้องไม่มีใครกล้าพูดอีกแน่ หากมีคนทั้งหมู่บ้านของเราต้องไม่ยอมปล่อยมันไปแน่ ใช่ ไม่มีใครกล้าพูดอีกแล้ว เซียวจันถิงจัดการเรื่องนี้เสร็จเรียบร้อย ก็รีบขี่ม้าไล่ตามพวกเซียวซึงฮวาไป เขาทำแบบนี้ พอรู้สึกว่าหากมีเพ่ยเหิงอยู่ด้วย คงจัดการเรื่องนี้ไม่สะดวกนัก เรื่องแบบนี้ไม่ควรพูดให้เอิกเกริกไป เพราะหากเพ่ยเหิงรู้เข้า ก็คงอึดอัดมาก บัดนี้ได้พูดเรื่องนี้ชัดเจนต่อหน้าทุกคน เขาก็สบายใจขึ้นมาก ยามนี้อากาศกำลังดี เขาขี่ม้าพ่วงพี มุ่งตรงไปข้างหน้า ด้านหน้าก็คือขบวนรถม้าของลูกเมียเขา ส่วนที่ด้านหลังท่ามกลางฝุ่นละอองคละคลุ้ง ก็คือเงาของขุนเขาที่บ้านเกิด หมู่บ้านต้าจวนจือ ที่ถือกำเนิดและเติบโตขึ้นมา ชีวิตนี้เขาต้องจากบ้านเกิดมาตั้งแต่อายุยังน้อย ต้องต่อสู้อยู่ในสนามรบมา สิบเจ็ด ปี ไม่รู้ผ่านความเป็นความตายมามากมายสักแค่ไหน แต่ยังดีที่ยังสามารถช่วยเหลือผู้คนที่บ้านเกิด ปกป้องราษฎร รักษาลูกเมียของตนเองเอาไว้ได้ ชายหนุ่มกำบังเหียนในมือแน่น พลางย้อนนึกถึงอดีตเมื่อหลายปีก่อน ตอนนั้นเขาเพิ่งขึ้นได้เป็นรองแม่ทัพ กลับมาบ้านเกิดพร้อมด้วยความหวังเปี่ยมล้นหัวใจ แต่แล้วต้องได้ยินว่าลูกเมียของตนเอง หายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย เขาขี่ม้าไล่ตามเส้นทางบนภูเขาสายนี้ หลายร้อยลี้สุดท้ายกลับได้พบเพียงป้ายหมื่นวิญญาณ ซึ่งตั้งอยู่บนเนินเขาแห่งหนึ่งเท่านั้น ตอนนั้นก็เคยคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างจบสิ้นลงแล้ว ชีวิตนี้ไม่เหลืออะไรอีกแล้ว แต่ทำไปทำมาเขากลับได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยสูญเสียไปกลับคืนมาอีกครั้ง มัวเหม่ออะไรอยู่ ระหว่างที่เขากำลังจมอยู่กับความคิดของตนเอง เสี่ยวซึงฮวาซึ่งนั่งอยู่ในรถม้าก็โผล่หน้าออกมาตะโกนเรียก เร็วหน่อย รอท่านอยู่คนเดียวแล้ว เสี่ยวเจียนถิงถูกกระชากกลับมาจากความทรงจำในอดีต เขารีบกระตุ้นม้าให้เดินเข้าไปหาภรรยาทันที เข้ามา ข้ามีเรื่องจะพูดกับท่าน เสี่ยวซึงฮวาจงใจแย่งบุตรสาวกับลูกสะใภ้ให้ไปนั่งรถม้าอีกคันหนึ่ง พอมีเรื่องจะพูดกับเขา เขารีบลงจากม้า แล้วสั่งให้องครักษ์จูงแทน จากนั้นจึงกระโดดขึ้นไปบนรถม้าตามคำสั่ง จริงๆเมียเฉินซานก็น่าสงสารมาก ข้าเคยเป็นแม่ม่ายเก๊อยู่หลายปี ย่อมรู้ดีว่าเป็นแม่ม่ายนั้นลำบากขนาดไหน ลำบากจริงๆ ข่าวลือของข้าในตอนนั้น นางเป็นคนปล่อยออกไป ท่านว่าหลังจากเราไปแล้ว คนในหมู่บ้านจะรังแกนางหรือไม่ บางที แม่ม่ายลูกกำพร้า คิดขึ้นมาข้าก็อดกลุ้มใจไม่ได้ ราวกับว่าเราจงใจกลับมาข่มเหงพวกนางอย่างไรอย่างนั้น สุดท้ายสตรีอย่างเซียวซึงฮวาก็อดใจอ่อนไม่ได้ หนึ่ง ตอนนั้นนางคิดจะจับข้าจริงๆ เรื่องนี้ทำให้เจ้ามีปมติดค้างอยู่ในใจมาตลอด สอง นางปั้นเรื่องว่าเจ้าหนีไปกับกั้วอี้เอ๋อในตอนที่เจ้ายังเป็นตายไม่รู้ชะตา แถมยังทำให้คนในหมู่บ้านคิดว่าเพ่ยเหิงไม่ใช่บุตรสาวแท้ๆของข้า สองเรื่องนี้ทำลายทั้งเจ้าทั้งเพ่ยเหิง เสี่ยวจันถิงกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น แค่สองเรื่องนี้นางก็สมควรได้รับการลงโทษแล้ว ก็จริง เสี่ยวซึงฮวามองสีหน้าเคร่งขรึมของเสี่ยวจันถิง แล้วก็รู้สึกว่าไม่คุ้นชินสักเท่าไหร่ ทำไมเขาถึงดูเหมือนว่ากำลังตัดสินคดีแบบนี้นะ แต่ข้าก็ไม่ถึงขั้นบีบคั้น ผู้หญิงคนหนึ่งจะไม่มีทางรอด ดังนั้นข้าจึงให้พวกผู้หญิงอย่างเจ้าจัดการเรื่องนี้กันก่อน จากนั้นจึงค่อยเตือนต่อหน้าคนทั้งหมู่บ้านอีกที ส่วนเรื่องต่อจากนี้ข้ากำชับผู้ใหญ่หมู่บ้านแล้ว นางเป็นผู้หญิงตัวคนเดียว มีอะไรก็ต้องช่วยดูแลบ้าง อย่าให้นางถูกคนอื่นรังแก ผู้ใหญ่บ้านต้องทำตามแน่ หา เมื่อไหร่กัน ทำไมข้าไม่รู้ ประเด็นสำคัญก็คือ เขาใจดีแบบนี้ด้วยหรือ ซึงฮวาอย่าคิดมาก แค่คนบ้านเดียวกันเท่านั้น เซียวซึงฮวาคิดๆแล้วก็เห็นด้วย จึงยอมปล่อยเรื่องนี้ให้ผ่านไป ออกมานานขนาดนี้แล้ว ข้าชักจะคิดถึงจวนเจิ้นก่อโหของพวกเราแล้ว กลับไปผลการสอบฤดูใบไม้ร่วงก็คงออกมาแล้ว เซียวจันถิงขมวดคิ้ว ไม่รู้ว่าเจ้าหนูตระกูลหัวนั่นสอบเป็นอย่างไรบ้าง เฮ้อ กลับไปดูก่อนแล้วค่อยว่ากันเถิด พูดถึงเรื่องนี้เซียวซึงฮวาก็อดถอนใจไม่ได้ หวังว่าฮั่วเซี่ยงหมิงจะสอบได้นะ พวกเขาเดินทางไปพลาง เที่ยวเล่นไปพลาง กว่าจะกลับถึงเมืองเอี้ยนจริง ก็เข้าสู่เดือนสิบสอง เสี่ยวซึงฮวากลับไปถึงจวน ก็สั่งให้คนไปสืบข่าว ผลการสอบของฮั่วซื่อหมิง พอรู้ว่าสอบได้อันดับที่สิบเจ็ด นางก็นิ่งอึ้งไปสุดท้าย ก็ถอนใจออกมาครั้งหนึ่ง นับว่าเป็นผลการสอบที่อีหลักอีเหลือมากที่สุด เพื่อให้สามารถคัดเลือกผู้มีความสามารถได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ตาเจ้าจึงมีกฎว่า หลังจากการสอบฤดูใบไม้ร่วงสิ้นสุดลง จะให้ผู้ที่สอบได้สิบเก้าอันดับแรกเข้าร่วมการสอบในท้องพระโรง มีแต่ผู้ที่ได้เข้าสอบในท้องพระโรงเท่านั้น ถึงจะนับได้ว่ามีอนาคตสดใสมากที่สุด ในจำนวนคนทั้งสิบเก้าคนนี้ สิบสองคนแรกย่อมเป็นผู้ที่สอบได้คะแนนสูงสุดในการสอบฤดูใบไม้ร่วง สิบสองคนเรียกว่าเซอเออร์หัวหลาง ส่วนอีกสิบเจ็ดตำแหน่งที่เหลือเป็นของผู้ที่สอบได้สิบแปดอันดับถัดมา ซึ่งก็หมายความว่าราชสำนักไม่ได้ดูผลการสอบในฤดูใบไม้ร่วงเท่านั้น แต่ยังเปิดโอกาสให้คนข้างหลัง ในตอนแรกกฎนี้ตั้งขึ้น เพื่อให้สามารถคัดเลือกผู้มีความสามารถได้ดียิ่งขึ้น แต่หลังจากผ่านไปหลายปี แนวทางปฏิบัติก็ไม่เหมือนเดิมอีก สิบแปด คนหลังมีแค่เจ็ดคนที่ได้เข้าร่วมการสอบในท้องพระโรง แล้วจะเลือกใครย่อมต้องขึ้นอยู่กับว่าผู้คุมสอบทั้งสี่ เรื่องนี้ย่อมต้องอาศัยเส้นสาย ใครๆต่างก็รู้ว่าต้องวิ่งเต้นหาหนทาง ตอนนี้ฮั่วซื่อหมิงสอบได้ที่สิบเจ็ด จะได้เข้าร่วมการสอบในท้องพระโรงหรือไม่ก็ยังไม่แน่ หากอยากได้แน่ก็ต้องรีบวิ่งเต้นเสียตั้งแต่ตอนนี้ ในตอนนั้นเองซิ่วเหมย ซึ่งเพิ่งทราบข่าวก็มาหา ท่านแม่ ท่านว่าท่านพ่อจะจัดการเรื่องของคนตระกูลฮั่วอย่างไรเจ้าคะ เจ้าเพิ่งมาจากเรือนของเพ่ยเหิง นางว่าอย่างไรบ้าง เด็กสาวอย่างนางจะว่าอะไรได้ ย่อมต้องแล้วแต่ท่านพ่อเจ้าค่ะ เสี่ยวสิงหวาเงียบไปครู่หนึ่ง ท่านพ่อของเจ้าไม่ใช่คนประเภทที่จะช่วยวิ่งเต้นให้ลูกเขยที่ยังไม่ได้แต่งเข้ามา เราเองก็ไม่มีทางวิ่งไปช่วยคนอื่นก่อนแน่ เราต้องดูว่าทางนั้นจะว่าอย่างไร จริงๆก็คือเสี่ยวสิงฮวายังแค้น ที่ก่อนหน้านี้อีกฝ่ายเมินเฉยพวกตน หากครั้งนี้พวกนั้นยอมก้มหัวมาร้องขอความช่วยเหลือ นางย่อมคิดหาวิธีเกลี้ยกล่อมเสี่ยวชันถิงให้ช่วยเหลือสักครั้ง ถ้าหากยังเย่อหยิ่งในศักดิ์ศรีไม่ยอมก้มหัวอีก ตระกูลเซียวเองก็ไม่ได้อยากให้พวกเขามาขอร้องเช่นกัน ท่านแม่พูดถูกเจ้าค่ะ ซิวเหมยเองก็เป็นห่วงน้องสามี แต่ได้ยินแม่สามีพูดเช่นนี้ก็คิดได้ ต่อให้ต้องการจะช่วยคนตระกูลฮั่วจริงๆ อย่างน้อยก็ต้องให้อีกฝ่ายมาขอร้องก่อน เพยเหิงเป็นบุตรสาวหัวแก้วหัวแหวนของตระกูลเซียว ต้องวิงวอนให้ตระกูลฮั่วมาสู่ขออย่างนั้นหรือ โดยเหตุนี้ตระกูลเซียวจึงเพียงแต่เฝ้ามองเหตุการณ์อยู่เฉยๆ จะว่าไปตระกูลฮั่วก็ยังมีฮั่วปี้ถิงอยู่ทั้งคน คนเป็นอายิ่งสมควรช่วยหลานเข้าไปใหญ่ ใครจะคิดว่าเรื่องกลับไม่เป็นอย่างที่คาด นายท่านตระกูลฮั่วและภรรยาไปได้ทับหงอิงเพื่อขอความช่วยเหลือจากฮั่วปีถิง แต่ฮั่วปีถิงกลับเย็นชาใส่ พี่ใหญ่จวนของข้าหากท่านอยากใช้ก็ใช้ได้ตามสบายจวนนั้นฮ่องเต้พระราชทานให้ข้าตอนที่ข้าสร้างความชอบทางการทหารหากท่านต้องการใช้ประโยชน์น้องสาวอย่างข้าจะไม่พูดอะไรสักคำแต่ชีวิตนี้ข้าเคยแต่ทำศึกไม่เคยขอร้องใครหากซือหมิงมีความสามารถย่อมต้องได้เข้าสอบในท้องพระโรงเองอาอย่างข้าเห็นก็ดีใจไปด้วยแต่หากเขาไม่ได้โอกาสนี้ใหญ่ไม่อดทนรอไปอีกสามปีไม่จำเป็นต้องรีบร้อนเลยสักนิด คำพูดของนางมีเหตุมีผลผู้เป็นพี่ชายฟังแล้วก็ได้แต่กล้ำกลืนคำพูดเอาไว้แต่พอกลับไปกลับถูกคุณนายหัวบ่อนเอารอบหนึ่ง ปีถิงก็จริงๆเลยข้ามาเมืองเอี้ยนจริงระยะหนึ่งแล้วในที่สุดก็ได้รู้ว่าผู้อื่นเป็นขุนนางนางเองก็เป็นขุนนางแต่ขุนนางอย่างนางไม่ไหลมนุษยสัมพันธ์เกินไปหน่อยหรือหนึ่งไม่รู้จักไปมาหาสู่กับขุนนางในราชสำนักสองไม่รู้จักพบปะพูดคุยกับเหล่าสตรีชั้นสูงในเมืองหลวงนานวันเข้าใครยังจะรู้จักจิ้นเจียงหัวอย่างนางอีกเขาว่านางถือสันโดษมากเกินไปแล้ว วันๆดีแต่หมกตัวอยู่ในค่ายทหารบ้านก็ไม่เคยกลับอายุมากขนาดนี้ก็ยังไม่ออกเรือนเป็นคนแปลกประหลาดจริงๆเจ้าอย่าพูดเลยข้าได้ยินมาว่าก่อนหน้านี้ดูเหมือนนางจะมีใจให้เจิ้นโกโหแต่ใครจะคิดว่าเขามีเมียอยู่แล้วและไม่มีใจให้นางนางสะเทือนใจมากก็เลยหมกมุ่นอยู่กับการฝึกทหารวันๆเอาแต่เก็บตัวอยู่ในค่าย ชอบเจิ้นโกโหบ้านนั้นอีกแล้วข้าว่านะพวกเขาเปลือกนอกทำเป็นรับปากเรื่องการแต่งงานแต่จริงๆแล้วคงเห็นเราเป็นแค่ตัวสำรองระหว่างนี้ก็คงแอบสรรหาคนที่ดีกว่าอยู่รับไม่เช่นนั้นทำไมจนป่านนี้ยังไม่ยอมยื่นมือเข้ามาช่วยจัดการเรื่องของซือหมิงอีก นี่ไม่ใช่คนนอกแต่เป็นลูกเขยในอนาคตของพวกเขานะ นายท่านหัวฟังแล้วก็จนใจนัก ช่างเถิดช่างเถิดดูท่าปี้ถิงคงจะใจแข็งไม่ยอมช่วยแน่เพื่ออนาคตของลูกเราข้าคงต้องยอมแบกหน้า ไปขอความช่วยเหลือจากเขาสักครั้ง ไม่ต้องคุณนายหัวขมวดคิ้วครอบครัวของพวกเขามีฐานะแบบนั้นถ้าต่อไปบุตรสาวของพวกเขาแต่งเข้ามาเกรงว่าต้องเป็นฝ่ายข่มเราแน่ดังนั้นตอนนี้ท่านจะไปไม่ได้เด็ดขาดไม่เช่นนั้นอาจจะเสียหน้าได้พวกเขาเพิ่งกลับมาจากบ้านเกิดไม่ใช่หรือ ข้าจะใช้เรื่องนี้เป็นข้ออ้างไปดูเสียหน่อยถึงตอนนั้นค่อยหาโอกาสพูดคุยกับมารดาของเพ่ยเหิงเราไม่จำเป็นต้องขอร้องแค่พูดให้ฟังเท่านั้น หากยอมช่วยย่อมเป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าไม่ช่วยเราก็ไม่ต้องเสียหน้าท่านเห็นเป็นอย่างไร เจ้าพูดถูกทำตามที่เจ้าพูดเถิดสองสามีภรรยาตกลงกันเรียบร้อยคุณนายหัวก็นำของขวัญออกจากบ้านไปโดยอ้างว่าจะไปเยี่ยมเซียวซึงฮวาที่เพิ่งกลับมาจากบ้านเกิดเซียวซึงฮวาได้ยินว่าอีกฝ่ายมาหาก็เดาเจตนาได้ในทันทีคนตระกูลหัวมาอยู่ที่เมืองเอี้ยนจริงนานขนาดนี้นอกจากเคยนำของมาเยี่ยมเยียนตอนที่นางเพิ่งคลอดลูกเวลาอื่นๆก็ไม่เคยไปมาหาสู่อีกจู่ๆนำของขวัญมาเช่นนี้ใครๆก็รู้ทั้งนั้นว่ามีเจตนาอะไร แต่เสี่ยวซึงฮวาก็ไม่ได้เปิดโปงนางยังคงต้อนรับอีกฝ่ายตามปกติ ทั้งยังจัดหาขนมน้ำชามาต้อนรับ เหมือนอีกฝ่ายเป็นแขกผู้มีเกียรติเหมือนเคย คุณนายหัวยิ้มพลาง แอบเหลือบมองเข้าของในห้อง แจกันปักดอกเหมยที่ด้านข้าง เป็นแจกันบรรจรงผสมทอง เตาจุดเครื่องหอมที่ไม่รู้ว่าเป็นเครื่องหอมราคาแพงชนิดไหน ก็เป็นเรื่องถมลงยา ปราณีตงดงามทั้งนั้นข้าวของเครื่องใช้แต่ละชิ้นล้วนเป็นของดีมีราคาด้วยกันทั้งสิ้น ครั้งก่อนที่นางมายังไม่ค่อยรู้อะไร ตอนนี้อยู่ที่เมืองเอี้ยนจริงมานานแล้ว มีประสบการณ์มากขึ้น จึงพอจะรู้ขึ้นมาบ้าง นางรู้ว่าป้ายหยกฉลุลายที่เซียวซึงฮวาประดับอยู่ตรงข้างเอว มีราคาหลายพันตำลึง ยิ่งรู้ว่าเสื้อคลุมตัวเล็กๆ ที่คลุมอยู่บนร่างของอีกฝ่ายทำจากขนเตียวขาวที่มีราคาแพงที่สุด ที่อีกฝ่ายดูสง่างามเหมือนผู้หญิงสูงศักดิ์เช่นนี้ ย่อมเป็นเพราะมีข้าวของราคาแพงเหล่านี้ ช่วยเสริมบารมี ไม่เช่นนั้นหญิงชาวบ้านยากจน ที่เคยรับจ้างซักผ้าอยู่ที่บ้านของนาง จะกลายเป็นฮูหยินสูงศักดิ์ในช่วงข้ามคืนได้อย่างไร มีหยกประดับ สวมขนเตียว อาหารการกินและข้าวของเครื่องใช้รวมเป็นของที่ดีที่สุด ถึงจะค่อยๆบ่มเพาะ สง่าราศีของฮูหยินชวนโหขึ้นมาได้ คุณนายหัวอดทอดถอนใจไม่ได้ เมื่อต้องเอ่ยปากขอร้องคนที่เคยต่ำต้อยกว่าตนเองในอดีต ไม่ว่าใครก็ต้องรู้สึกไม่ดีด้วยกันทั้งนั้นไม่ใช่หรือ แต่นางก็ยังฝืนยิ้มออกมา ครั้งนี้ซื่อหมิงสอบได้ไม่เลว ได้อันดับที่สิบเจ็ด อันดับที่สิบเจ็ด ยอดไปเลย ซื่อหมิงเก่งจริงๆ หากบุตรชายไม่เอาไหนของข้าสองคนนั้นไปสอบ เกรงว่าอันดับที่เจ็ดสิบเอ็ดก็คงไม่มีปัญญาสอบได้ คุณนายหัวพยายามดึงเข้าประเด็น แต่คิดไม่ถึงว่าเซียวซึงฮวากลับแซงโง่ นางไม่มีทางเลือก จึงจำต้องแข็งใจกล่าวต่อว่า อันดับแบบนี้จะว่าดี ก็ไม่ใช่ไม่ดีก็ไม่ใช่ อีหลักอีเหลือเช่นนี้ อาจจะลำบากใจไม่น้อย เกรงว่าจะไม่ได้เข้าสอบในท้องพระโรงนะสิ เป็นไปได้อย่างไร ซือหมิงของเรารูปร่างหน้าตางามสง่า พูดจาฉะฉาน ผู้คุมสอบเห็นแล้ว ต้องให้ผ่านเข้าไปสอบในท้องพระโรงแน่ เสี่ยวซึงฮัวกล่าวพลางหยิบบ๊วยขึ้นมากิน บ๊วยนี้เซี่ยวเหมยรู้ว่านางชอบ ก็เลยลงมือดองให้ด้วยตนเอง รสชาติไม่เลวเลยทีเดียว คุณนายฮัวกลุ้มใจนัก สุดท้ายก็จำต้องพูดออกมาตรงๆ ข้าได้ยินมาว่า เรื่องแบบนี้ต้องใช้เส้นสาย ต้องให้ผู้อื่นเห็นแก่หน้า ถึงจะผ่านเข้าไปได้ มีเรื่องแบบนี้ด้วยหรือ เสี่ยวซิงฮวาประหลาดใจมาก นางวางเม็ดบ๊วยลง พลางนิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นก็เอ่ยว่า จินเจียงโห มีอิทธิพลในราชสำนักไม่น้อย เรื่องแบบนี้ไม่เห็นแก่หน้าใต้ซือ ก็ต้องเห็นแก่พระพุทธรูป มีเหตุผลอะไรที่หลานของนาง จะไม่ได้เข้าสอบในท้องพระโรง นั่น นั่นก็ไม่แน่ คุณนายฮั่วคิดแค้นอยู่ในใจ ปากยิ่งขมปล้า คนอย่างปี้ถิงนิสัยแข็งกร้าวในราชสำนักมีคนพูดคุยด้วยแค่ไม่กี่คน นอกจากเจิ้งหยางโหก็มีแค่เจิ้นโกโหเท่านั้นแต่ทุกคนล้วนแต่เป็นขุนนางบู๊เกรงว่าจะไม่รู้เรื่องของขุนนางฝ่ายบุญนะสิ เซียวซิงฮวาคิดแล้วก็พยักหน้าที่ท่านพูดก็ถูกถ้าอย่างนั้นควรทำอย่างไรดีให้ข้าถามบิดาของเพ่ยเหิงดูดีหรือไม่ดูสิว่าจะช่วยอะไรได้บ้าง ได้อย่างนั้นก็ดีสิหากเจิ้นก่อโหยอมช่วยย่อมต้องได้เข้าสอบในท้องพระโรงแน่ ใครจะคิดว่าเพิ่งดีใจเซียวซิงฮวากลับเอ่ยขึ้นอีกว่าแต่ท่านก็รู้นิสัยบิดาของเพ่ยเหิงแข็งทื่อตรงไปตรงมาเรื่องที่จินเจี้ยงโหไม่ยอมทำก็ใช่ว่าเขาจะยอมทำดังนั้นเรื่องนี้ต้องให้ข้าไปเกลี้ยกล่อมดูก่อนหากเกลี้ยกล่อมได้สำเร็จแล้วย่อมเป็นเรื่องดีแต่หากไม่สำเร็จจะทำอย่างไรกัน สีหน้านางลำบากใจมากในเวลาเช่นนี้คุณนายหัวยอมไม่กล้าพูดอะไรนางรีบพยักหน้า แต่ไหนแต่ไรโหเย่ก็ให้เกียรติฮูหยินมาก หากฮูหยินไปเกลี้ยกล่อมเรื่องนี้ย่อมสำเร็จไปแล้วถึงเจ็ดแปดส่วนหวังว่าฮูหยินจะช่วยพูดแทนซือหมิงด้วยให้เขาได้มีโอกาสเข้าสอบในท้องพระโรงหากเขามีอนาคตที่ดีเราก็จะได้ตกลงเรื่องการแต่งงานกันเสียที คำพูดท่อนแรกของอีกฝ่ายยังพอฟังได้แต่ไปไปมามาก็พูดอีกว่าต้องมีอนาคตที่ดีก่อนถึงจะตกลงเรื่องการแต่งงานเสี่ยวซิงหัวจึงอดนึกรังเกียจไม่ได้คิดจะจับลูกข้าเป็นตัวประกันหรือ พูดตรงๆก็คือนางมีบุตรสาวคนเดียวใครจะมองว่าต้องแต่งไปที่บ้านตระกูลหัวให้ได้กันพูดราวกับว่าบุตรสาวของนางแต่งไม่ออกต้องยอมเบิกตาอ้าปากรอให้หัวซื่อหมิงมีอนาคตที่ดีก่อนถึงจะแต่งออกไปได้จริงๆแล้วคุณนายหัวอาจไม่ได้หมายความเช่นนี้แต่คุณเป็นมารดารักบุตรสาวยอมคิดระแวงไปต่างๆนานาหลังจากส่งคุณนายหัวที่เอ่ยขอบคุณไม่ขาดปากกลับไปแล้วนางก็หันไปหยอกล้อกับบุตรชายกับหลานชายพางหยิบบ๊วยขึ้นมากินเจ๊ก็นึกถึงเรื่องของเพ่ยเหิงตกเย็นเสี่ยวจันถิงก็กลับมา
จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ หรือใครที่อยากสนับสนุนช่องนิยาย สามารถโดเนทมาได้ที่ช่องข้างล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ